เหี้ยชอบยืนเต้นมา
วันนี้ตายทำตัวอยู่แป๊บ
เออว่ะเหี้ยด้านเล่นเท่ว่ะ
กูเอาด่านนี้ ด่านนั้นมันสั้นไปกูชอบด่านบ้าน กูชอบด่านบ้าน ด่านบ้านใช่ด่านบ้านดีกว่า
ชอบด่านนี้
พาไปไม่ทันละ
โอเค
โอ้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 ตรงนี้ก็มีที่ลับเหมือนกันกูไปที่ลับแล้วมันเป็นที่ที่กูรู้สึกว่าเนียนที่สุดเท่าที่กูเคยเล่นมาแล้ว
โอเค ไป
ไม่มีท่อเหรอกูอยาก
ไม่มีเอ๊ะโอเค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 คุย
ทำอะไร
เฮ้ย
กันได้โอเคโอเคโอเคคุยกันได้
ยังไง
เออกูไม่แทงมึงหรอกกูไม่แทงมึงหรอก
มีเขา
กูมีตุ๊กตา
มีเขา
กูมีตุ๊กตา
เฮ้ย
เออ
ไม่น่าเชื่อเว้ยไอ้ตุ๊กตาเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เชื่อกูสิกูมีตุ๊กตา
เคยหลอกกูวะ
กูมีตุ๊กเอ้ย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 ไอ้แทนกูเห็นอะไรจากมือมึงเมื่อกี้เปล่าวะมึงกูเห็นอะไรมือมึงเมื่อกี้
เออ
ได้
เหมือนจะถือสักอย่าง
เออ
ขนมเค้กหรือเปล่า
ไอเบียร์ช่วยด้วย เบียร์ช่วยกูด้วย นั่นไง
ชู
นั่นไงไอเบียร์ เหมือนกู
ร้านเล็กๆร้านเล็กๆร้านเล็ก
เอ อ
โดนยิงเลย
โอ้ กูจะไม่เคยได้เป็นอะไรเลยใช่ไหม
ไกลๆกลัวพัดอยาก
เราจะเล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งเอาเพราะว่า
ๆไม่เป็นแน่เลย
จะได้ง่ายหน่อย เองแล้วว่ากูเองอยู่ไหน
เอ้าแล้วทำไมกูอยู่ เอ้า
อุ้ยแทน
กูอยู่ไหนเนี่ย
ให้โอกาสกูแทนให้โอกาสกูโอเค
ให้โอกาสก้าว
โอเค
ไว้ใจ
ไอ้สัส
เฮ้ย
มึงรู้ไหมว่าใครเป็น
เอาพัดใช่ปะ
ไอ้ชี้เนี่ยที่เดินมาอยู่เนี่ยแน่นอนเชื่อกู
ใครไม่ได้เป็น ไม่มีใครอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมมันเก็บปืนไม่ได้มันเก็บปืนไม่ได้มันเนี่ยแหละเป็น
เอ้า ทำไมมันตกเยอะจังวะ อ๋อ
ไม่ก้าว
ไอ้นี่ไหม
เออ
งั้นก้าว ก้าว ก้าวฟังกูนะ ถ้ามึงพูดให้โอกาสกูเถอะกูจะไม่ยิงมึงเลย
มึงควรหาข้อชี้แนะว่ากูเป็นจริงๆก่อนไอสัตว์อยู่ดีก็มาลั่นไกใส่กู
แบบนี้ก็
มึงชอบบูลอัพเอ้า
นี่ครับ จะถามว่ารู้ได้ไงอ่ะ
สวย
กูเกลียดมึง
มันมีตีนแมวอยู่ด้านล่างเลย
ใช่ใช่
สีเรื่องอีก เฮ้
แทนกูไว้ใจมึงนะโอเคป่ะเพราะกูมีหมี
ย
กูก้าวให้โอกาสกูเถอะได้โปรด
ไหนมึงโชว์ ไม่มึงโชว์ดิของมีของกูรู้มึงโชว์ดิ
มันไม่มีให้กูเกิด
โอเคเอ้ย
เอ้ยอย่ายิงกู
เอ้ยกูเจอแล้วเออนั่นแหละ
อะไรวะเฮ้ย
ซ้ำศพซ้ำศพซ้ำศพเร็ว
แล้วไม่รู้อ่ะ
ซ้ำศพดีแล้วเข้าไปมึงอะ
ขับไล่เพื่อน
โอเค โอเค
โอเคกูเป็นคนดีทุกคน
กูไม่เชื่อ กูไม่เชื่ออย่าตามกู
กูเป็นคนดีจริงๆ
อย่ามึงเข้ามา3 วิมึงเจอกูมึงเข้ามาดิ
โอเคมา
เฮ้ย
3 วิมึงเจอกู
กูไม่มีจริง
กูไม่เชื่อ
เนี่ยกูไม่มีอะไรเลยเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
พัดเต้หรือเปล่า
มันมีปุ่มเดียว
เอ้ยอย่านะประพัดกูไม่ไว้ใจมึง
มาเลยเดี๋ยวปาวิ
เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวกูโดนถีบนะกูโดนถีบนะ ยิงกูโดนถีบนะ
เรียบร้อยกู
เขาได้มองผีเสื้อขายแล้ว
ผีเสื้อเป็น ผีเสื้อไอ้เหี้ย
บอกเลยว่ามุมเนี่ย มุมนี้แหละไม่มีใครเห็น
เราโคตรเก่งนะพี่ก้าว
ไอ้โน่ ไอ้โน่
ไอ้แม่มึงถือมีดต่อหน้ากูเนี่ย
โอ้เรียบร้อย
บอกแล้วไอ้โน่
มันบ้า
ไอ้เหี้ยใส่โม่งแม่งเหมือนโจรเลย
เป็นไง
อ๋อ ไอ้เหี้ยนี่เกิดใกล้ๆกูเลยเหรอ โน่อย่านะกูมีหมี กูไม่คิดที่จะใช้แม่งด้วย
แทนเป็นแทนเป็น
แน่ใจเหรอะอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา
แทนเป็นเนี่ย
อย่าเข้ามา
เดินมาก้าวเดินมาเดินตรงมาไอ้เหี้ยมันเลี้ยวหาพ่อมึงเหรอเดินตรงมา
ไหนวะ
เห็นรูไหม
อ๋อ
รูใหญ่
เห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันทำแย่ห้องกู
ๆเออเลี้ยวเข้าไปจริงๆกูได้
ไม่มีใครหาเราเจอแล้ว
อยู่คนละมุมกันเลยก็ได้
โอเค
นี่กูทำไมวะมุมนี้ดีกว่า มุมนี้ไม่เห็น
ไม่ได้บู๊เลยว่ะอยากบู๊
ไอ้เหี้ยแทนถือมีดไอ้ตา
รู้จริงแม่งแต่แรกเลยไอ้คิดเนี่ย
โอ้
ไอ้แทนถือมีด
บอกแล้วไอ้เหี้ย เหมือนเมื่อกี้มันเดินตามหากูเลยเมื่อกี้
กูว่าแล้วกูเจอมันจริงๆด้วย
เฮ้ย
อะไรมึง เอ้ยโน่อยู่ทางนู้นโน่อยู่ทางนี้เออ
อ๋อโนอยู่นี่
อ้าวเคียโน่ไปไหนแล้ววะ วะ
เหมือนมีคนอยากจะตัดเค้ก
กูรอด เออไอ้เหี้ยนี่ตาย
ก็ถือมีดเข้ามา
มึงคิดดูดิกูเดินไปถึงห้องเดิมสาม
Bits. HBKBOB, you already know the fuck we coming.